สวัสดีค่ะ ดิฉันซีนะคะ ดิฉันมีอาชีพรับราชการค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็พ่อแม่สอนดิฉันเสมอว่าต้องรับราชการนะลูก ชีวิตได้ไม่ต้องลำบาก ดิฉันก็น้อมรับคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ถึงแม้จะคานในใจว่าไม่เคยเห็นข้าราชการคนไหนที่ว่ารวยจากอาชีพ นอกจากว่าคนเนี่ยคดโกงแผ่นดิน ท่านผู้ฟังคะ ดิฉันรับราชการมาห้าปีค่ะ มีหนี้สินกับการสร้างบ้านเป็นล้าน เพราะว่าข้าราชการกู้ง่าย ดิฉันเฝ้าถามตัวเองว่าต่อใดความเป็นอยู่ที่ว่าเดือนชนเดือนของดิฉันเนี่ยจะได้หมดไปสักที ก็คงต้องหางานพิเศษทำใช่ไหมคะ แต่จะมีงานไหนมั่งล่ะที่ว่ามันไม่กระทบกระเทือนกับงานหลักที่เราทำอยู่ งานหลักเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด เป็นงานที่เรารัก ชีวิตน่าเศร้านะคะ ฉันอยากทำงานในบ้านโดยที่ว่าไม่ต้องงอใคร ไม่ต้องให้ใครมาสั่ง หลายคนนะคะ ต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ยอมมีเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ห้านที่อีเหลิมตนอย่างทำสิ่งเดิมๆ ทำอยู่พันนั้นและซ้ำแล้วซ้ำลาววันแล้ววันลาว แล้วมันจะมีสิ่งไม่ตามมาไหมคะ ในความคิดของท่านผู้ฟัง หากท่านผู้ฟังคิดว่า ดิฉันทำอะไร ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของฉัน ท่านผู้ฟังก็คลิก พิมพ์เว็บไซต์ตามที่เห็นในแผ่นสไลด์นี้มาได้เลยนะคะ แล้วท่านผู้ฟังจะทราบว่ามันยากที่การเริ่มต้นจริงๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ